สวัสดีค่ะชื่อจิค่ะวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เรื่องการเป็นวดไหลย้อนให้ฟังนะคะเป็นปวดไหลย้อนประมาณสองปีค่ะอ,อ,อาการที่เป็นก็คือจุกท้องแน่นท้องถ่ายยากจุกคอแสบร้อนกลางอกนะคะแล้วเป็นจนเครียดเวอาการเวียนหัวร่วมด้วยเคยรียดมากจนมีอาการแพนิคร่วมด้วยค่ะพยายามสรรหาวิธีพยายามสรรหายามากินนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในการกินยาซกเท่าไหร่ค่ะไปหาหมอก็ได้แต่ยาลดกรดซึ่งมันไม่ดีขึ้นเลยจนมาเจออาหารเสริมตัวนี้ค่ะอาชาช้จแจดีค่ะกินตั้งแต่เม็ดแรกเลยจะรู้สึกเย็นแล้วก็โล่งโล่งคอโล่งท้องไม่มีอาการแบบจุกเสียดอะไรขึ้นมาเลยอะค่ะก็ ไม่รู้จะพูดว่างไงนะก็ขอบคุณค่ะหาชีเจียดี